คุณพร้อมจะแลกความแรงเพื่อแบตเตอรี่ที่อึดขึ้นหรือเปล่าครับ เพราะข่าวลือล่าสุดของ iPhone 17e ระบุว่าเราอาจจะได้ชิปที่ถูกลดสเปค ผลกระทบนี้จะทำให้มันเป็นรุ่นที่น่าใช้เพราะแบตอึดขึ้น หรือมันจะเป็นกับดักราคาแพงในปี สองพันยี่สิบหก กันแน่ วันนี้มาหาคำตอบกันใช่ครับเพื่อนๆผมขอเวลา ห้า วินาที ให้ทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญครับ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันต่อ งาน CES สองพันยี่สิบหก ปุ๊บ ข้อมูลจาก Supply Chain ก็หลุดตามมาทันที แหล่งข่าวอย่าง Smart Pikachu ออกมาระบุชัดเจนครับ ว่าการผลิต iPhone 17e จะเริ่มเดินเครื่องหลังจากนี้ไม่นาน แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือคำนิยามของชิปประมวลผล ในรายงานใช้คำว่า A สิบเก้า เวอร์ชันลดเกรดทำเอาหลายคนตั้งคำถามว่า นี่เอาของตกสเปคมาขายหรือเปล่า หรือเป็นแค่การปรับจูนเพื่อลดความร้อนให้เหมาะกับบอดี้เล็ก ซึ่งต้องรอดูกันว่า Apple จะสื่อสารเรื่องนี้ยังไงนะครับ ส่วนกำหนดการวางขาย ปีนี้จะมาช้ากว่ารุ่น สิบหก อี นิดหน่อย จากเดิมที่เคยมาเดือนกุมภารอบนี้ขยับไปช่วงใบไม้ผลิ น่าจะเป็นเมษาหรือพฤษภาคม สองพันยี่สิบหก นู่นเลยครับ คาดว่าเพื่อเลี่ยงไม่ให้ไปกระทบยอดขายของรุ่นพี่ที่ยังขายดีอยู่ ต่อเนื่องจากเรื่องชิปครับ ถึงจะบอกว่าลดเกรด แต่พื้นฐานมันยังเป็น A สิบเก้า ผลิตบนสถาปัตยกรรม สาม นาโนเมตร เอ็น สาม พี เหมือนรุ่นเรือธงเป๊ะๆ คำว่าลดเกรดในทางเทคนิค น่าจะหมายถึงการ binning ครับ หรือการล็อกความเร็วสัญญาณนาฬิกาให้ต่ำลงกว่ารุ่น Pro เพื่อจัดการความร้อนและแบ่งระดับสินค้าชัดเจน แม้สปีดจะลดลง แต่ด้วยโครงสร้างชิปที่ใหม่กว่า มีแคชใหญ่กว่า และระบบ Branch Prediction ที่ฉลาดขึ้น ยังไงประสิทธิภาพก็น่าจะแซง เอ สิบแปด ใน iPhone 16e ได้ไม่ยาก ไม่ได้ถึงกับเป็นชิปตกรุ่นที่เอามาย้อมแมวขายใหม่ครับ จุดที่ Apple ไม่ยอมตัดทิ้งคือ Neural Engine สิบหก Core เพราะปี สองพันยี่สิบหก นี้ฟีเจอร์ เอ ไอ เป็นจุดขายหลักที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การคงสเปคส่วนนี้ไว้ช่วยยืนยันว่าถึงเครื่องจะรุ่นเล็ก แต่การประมวลผลคำสั่ง เอ ไอ พื้นฐานต้องทำได้ไม่ต่างจากรุ่นพี่ครับ เรื่อง แรม แปด กิก นี่ไฟบังคับเลยนะ ไม่ใส่มาคือรัน เอ ไอ ไม่ได้ ถ้าใช้ฟีเจอร์อย่าง Siri ยุคใหม่ ยังไงฮาร์ดแวร์ต้องถึง ตรงนี้ถือเป็นมาตรฐานขั้นต่ำของ iPhone ยุคนี้ครับ เพื่อระบบยังทำงานลื่นไหลแม้ซอฟต์แวร์จะหนักขึ้น มาดูคะแนนกราฟิก Metal ที่มีการประเมินกันไว้ครับ เอ สิบเก้า รุ่นปกติทำได้ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน คะแนน ทิ้งห่างรุ่นเก่าที่ทำได้ สองหมื่นสองพัน คะแนน ต่อให้รุ่น สิบเจ็ด อี จะโดนลดสปีด จี พี ยู ลงมาบ้าง แต่ช่องว่างความแรงก็ยังถือว่าอัปเกรดขึ้นมาชัดเจน ใครที่ใช้รุ่นเก่าๆมา น่าจะเห็นผลต่างเวลาเล่นเกมพอสมควรครับ ส่วน ซี พี ยู อาจจะไม่แรงกระโดดจนน่าตกใจ แต่จุดที่น่าจะเห็นผลกว่า คือการจัดการพลังงานที่ดีขึ้น เหมาะกลุ่มเป้าหมายที่ไม่ได้เน้นปั่นคะแนน benchmark แต่เน้นการใช้งานทั่วไปที่เครื่องไม่ร้อน และแบตอยู่ได้นานครับ ขยับมาที่หน้าตาภายนอก ข่าวลือหนาหูว่ารอยบากจะหายไป แทนที่ด้วย Dynamic Island เพื่อให้ ยู ไอ เป็นมาตรฐานเดียวกันหมด เพราะถ้าขืนลากใช้รอยบากต่อไป นักพัฒนาก็ทำงานยาก การเปลี่ยนมาใช้เกาะหรรษา จึงดูสมเหตุสมผลในแง่ซอฟต์แวร์ สเปคจอส่วนอื่นยังเหมือนเดิมครับ โอ แอล อี ดี หกจุดหนึ่ง นิ้ว ใช้บอดี้ขนาดเดียวกับ iPhone สิบหก อี หรือ สิบสี่ เดิม เป็นการรีไซเคิลโมเก่ามาใช้เพื่อคุมต้นทุนการผลิต แต่หน้าตาตอนเปิดใช้งานจะดูทันสมัยขึ้นผิดหูผิดตา ส่วนผู้ผลิตจอหลักรอบนี้ครับ บี โอ อี ได้โควต้าไปเยอะสุด ประมาณ แปด ล้านชิ้นสำหรับล็อตแรกช่วงครึ่งปี โดยมี Samsung และ แอล จี คอยเสริมทัพเผื่อกรณีฉุกเฉิน เป็นการกระจายความเสี่ยงตามสไตล์ Apple เขาละครับ แต่จุดที่ต้องเบรกอารมณ์กันหน่อยคือ Refresh Rate ครับ ข้อมูลชี้ว่ายังใช้จอ แอล ที พี เอส หกสิบ เฮิร์ตซ์ เหมือนเดิม ไม่ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะ ในขณะที่คู่แข่งปี สองพันยี่สิบหก อย่าง Samsung หรือ Pixel ให้มาครบแล้วทำให้สเปคตรงนี้ดูเป็นจุดอ่อนที่ชัดเจนที่สุดของรุ่นนี้ครับ ในมุมมองคนเล่นมือถือ นี่คือสเปคที่ตกยุคไปแล้ว คอมเมนต์ในบอร์ดต่างประเทศก็วิจารณ์กันแรงนะ แต่ Apple คงประเมินแล้วว่าลูกค้ากลุ่มนี้ไม่ได้แคร์ครับ เพราะคนที่จะอัปเกรดมาจาก iPhone สิบเอ็ด หรือ สิบสอง ไม่เคยชินกับจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เลยอาจจะไม่รู้สึกว่าเป็นปมด้อย การกักสเปคตรงนี้ เหตุผลหลักน่าจะเป็นเรื่องการแบ่งเกรด ถ้าให้จอโปรโมชั่นมาในราคานี้ รุ่น Pro อาจจะขายไม่ออก เลยต้องยอมโดนด่าเรื่องจอ เพื่อรักษาระดับการขาย และป้องกันไม่ให้ยอดขายรุ่นพี่กระทบกระเทือนครับ หลังจากรุ่น สิบหก อี โดนวิจารณ์หนักเรื่องตัดแม่เหล็กออก รอบนี้มีรายงานยืนยันว่า MagSafe จะกลับมาแบบเต็มระบบ ไม่ต้องมานั่งเล็งหาตำแหน่งชาร์จ หรือใช้อุปกรณ์เสริมไม่ได้ ถือว่า Apple ยอมฟังเสียงบ่นและแก้ไขในจุดนี้ครับ ที่น่าสนใจคือ สปีดการชาร์จขยับขึ้นไปแตะ ยี่สิบห้า วัตต์ รองรับมาตรฐาน Qi สอง ใหม่ ซึ่งเร็วกว่ารุ่นเก่าที่ตันแค่ เจ็ดจุดห้า วัตต์ ถือเป็นการอัปเกรดที่จับต้องได้จริงในการใช้งาน ช่วยแบตเตอรี่เต็มเร็วขึ้นแบบเห็นผลชัดเจน การใส่ MagSafe กลับมาทำให้รุ่นนี้ดูคุ้มค่าน่าใช้ เพราะมันคือจุดเด่นของ Ecosystem ที่ค่ายอื่นไม่มี พอลบจุดด้อยตรงนี้ออกไป ก็ทำให้ตัดสินใจซื้อง่ายขึ้นสำหรับคนที่เน้นความสะดวก แต่ไม่อยากจ่ายแพงครับ กล้องหลังยังคงคอนเซปต์ตัวเดียวเที่ยวทั่วโลก เป็น สี่สิบแปด ล้านไม่มี Ultra Wide มาให้ถ่ายวิว แต่ใช้การ crop เซนเซอร์ตรงกลาง เพื่อได้ระยะซูม สอง เท่า ซึ่งคุณภาพก็พอถูไถได้ดีกว่าการซูมดิจิตอลปกติ แต่ Apple เลือกไปลงทุนกับกล้องหน้าแทนครับคาดว่าจะอัปเกรดเป็น สิบแปด ล้าน สเปคเดียวกับรุ่นเรือธง iPhone 17 รองรับ Center Stage แต่ตัดปุ่ม Camera Control ทิ้ง เพื่อลดต้นทุนฮาร์ดแวร์ที่ไม่จำเป็นสำหรับรุ่นนี้ออก ทิศทางชัดเจนว่ารุ่นนี้เนี่ยขายกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ใช้งานวิดีโอคอลหรือถ่ายลง TikTok เป็นหลัก คุณภาพกล้องหน้าเลยสำคัญกว่าความยืดหยุ่นของกล้องหลัง ถือเป็นการแลกเปลี่ยนสเปคตามพฤติกรรมผู้ใช้ครับ
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
ภายในเครื่องก็มีการเปลี่ยนแปลงชิ้นส่วนสำคัญคือโมเด็ม Apple ใช้ชิป ซี หนึ่ง เอ็กซ์ รุ่นที่ สอง ที่พัฒนาเองแทนของ Qualcomm ซึ่งเคลมว่าจัดการพลังงานได้ดีขึ้น และจับสัญญาณเสถียรขึ้น เป็นการลดการพึ่งพาคนอื่นตามแผนระยะยาวของเขา แต่มีข้อมูลจากโค้ดระบุว่าชิป เอ็น หนึ่ง หายไปจากบอร์ด แปลว่ารุ่นนี้จะไม่รองรับ Thread สำหรับอุปกรณ์สมาร์ทโฮม เป็นการขีดเส้นแบ่งความสามารถไม่ให้ทับลายรุ่น Pro ใครที่จะซื้อไปคุมบ้านอัจฉริยะต้องเช็คตรงนี้ดีๆ การเชื่อมต่ออื่นก็ให้มาตามมาตรฐานครับ Wi-Fi หก และ Bluetooth ห้าจุดสาม ส่วน ห้าจี คลื่นความถี่สูง เอ็ม เอ็ม Wave ก็น่าถูกตัดออกเพื่อลดต้นทุนและประหยัดพื้นที่ภายในเครื่อง และการได้อายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานขึ้นครับ แบตเตอรี่คาดว่าจะจุประมาณ สี่พัน กับอีก ห้า มิลลิแอมป์เท่ารุ่นเดิม แต่สิ่งที่น่าสนใจคือสมการการใช้พลังงานที่เปลี่ยนไป การใช้ชิป A สิบเก้า ที่ลดความเร็ว บวกกับจอ 60Hz และโมเด็มตัวใหม่ อาจทำให้การกินไฟโดยรวมต่ำลงมาก ในทางทฤษฎีเมื่อฮาร์ดแวร์ไม่บ้าพลัง แบตก็จะอยู่นานขึ้น จอ แอล ที พี เอส เองก็กินไฟน้อยกว่าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์อยู่แล้ว ทำให้หลายคนคาดหวังว่ารุ่นนี้อาจทำสถิติแบตอึดแซงหน้าพวกเรือธงที่อัดสเปคมาเต็มสูบได้ด้วยซ้ำ นี่อาจเป็นจุดแข็งที่สุดของรุ่นนี้ก็ได้ครับ สำหรับคนที่วันๆใช้งานแค่โซเชียลกับแชท การมีมือถือที่แบตอยู่ได้ข้ามวันสบายๆ โดยไม่ต้องชาร์จ อาจเป็นเรื่องสำคัญกว่าการมีจอ refresh rate สูงๆครับ ราคาเปิดตัวคาดว่ายังคงเดิมครับ ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ถือเป็นประตูบานแรกสำหรับคนอยากเข้าจักรวาล Apple แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าราคานี้เทียบกับสเปคแล้วเนี่ยดูแพงไป เมื่อมองเทียบกับคู่แข่ง Android ในตลาดปี สองพันยี่สิบหก ประเด็นความคุ้มค่านี้แล้วแต่มุมมองจริงๆครับ ถ้าเทียบกับ iPhone Pro มือ สอง รุ่นนั้นสเปคดีกว่าแน่ แต่สำหรับองค์กรหรือคนที่ต้องการเครื่องใหม่ประกันศูนย์ รุ่นนี้คือตัวเลือกเดียวที่ราคาต่ำสุดใน line-up ปัจจุบัน ตำแหน่งของมันคือมาแทนที่ iPhone สิบสี่ และ สิบห้า เจาะกลุ่มนักเรียนหรือพนักงานออฟฟิศที่ต้องใช้ iOS และต้องการเปลี่ยนมาใช้พอร์ต ยู เอส บี-C ให้จบๆไป โดยไม่ได้ต้องการฟีเจอร์ระดับ Pro มาใช้งานครับ ไทม์ไลน์การผลิตจะเริ่มเดินหน้าช่วงกลางมกราคมนี้ เพื่อเตรียมสต็อกสินค้าให้ทันขายช่วงปลายฤดูใบไม้ผลิ เป้าการผลิตล็อตแรกอยู่ที่ประมาณ แปด ล้านเครื่อง แสดงว่า Apple ก็คาดการ demand ไว้พอสมควร แต่จุดเสี่ยงคือการพึ่งพาจอจาก บี โอ อี เป็นหลัก ซึ่งประวัติเก่าๆ เคยมีปัญหาผลิตไม่ทัน คิว ซี มาแล้ว ถ้าเกิดรอบนี้มีปัญหาอีก อาจต้องดึง Samsung หรือ แอล จี มาช่วย ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อกำไรหรือจำนวนของในช่วงแรก อย่างไรก็ตาม การเตรียมซัพพลายเออร์สำรองไว้ น่าช่วยลดความเสี่ยงสินค้าขาดตลาดได้ระดับหนึ่ง ใครที่เล็งรุ่นนี้ไว้ ช่วงเดือนเมษายน น่าได้เห็นตัวจริงครับ เตรียมเก็บเงินรอกันได้ตามไทม์ไลน์นี้เลยนะ iPhone 17e คือส่วนผสมของเก่าและใหม่ ได้ดีไซน์ Dynamic Island แต่จอยังเป็น หกสิบ เฮิรตซ์ สำหรับสาย tech นี่คือกับดักให้ขยับไปรุ่นแพงชัดๆ เพราะสเปคจอมันขัดใจคนที่เคยใช้รุ่นดีๆมาแล้ว แต่สำหรับคนทั่วไปที่ใช้ iPhone รุ่นเก่ามากๆ การได้กล้องหน้าชัด ชิปใหม่ และแบตอึดๆ ถือเป็นการอัปเกรดที่สมเหตุสมผลและใช้งานได้จริง แถมรองรับ เอ ไอ ไปได้ยาวๆอีก ห้า ปีสบายๆ มันอาจไม่ใช่ iPhone ที่ถูกจนน่าตกใจ แต่เป็นรุ่นเริ่มต้นที่ปลอดภัยที่สุดในการซื้อตอนนี้สำหรับคนที่ต้องการให้ความเสถียรและระบบ Ecosystem โดยยอมมองข้ามเรื่องจอภาพไปได้ครับ โดยสรุปทั้งหมดครับ iPhone 17e คือส่วนผสมระหว่างชิป A สิบเก้า กับจอปกติ เป็นการแบ่งเกรดสินค้าที่ชัดเจนจาก Apple เพื่อให้ผู้ใช้เลือกตามความจำเป็นครับ แม้จะลดสเปคหน้าจอ แต่ได้กล้องหน้า สิบแปด ล้าน และ MagSafe ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์คืนมา พร้อมแบตเตอรี่ที่อาจอึดที่สุด ตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวันครับ ถ้ารับเรื่องจอได้ในงบ สองหมื่น ต้นๆ นี่คือ iPhone ที่ใช้ได้ยาวๆ ห้า ปี แต่ถ้าเน้นความลื่นไหล รุ่น Pro มือ สอง อาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ